คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศค่ะ ที่โรงพยาบาลลานนาค่ะเขามีจัดนะคะกิจกรรมครบรอบ 46 ปี พร้อมเปิดรับบริจาคโลหิตและอวัยวะเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ค่ะ นายแพทย์ดุสิตศรีสกุลผู้อำนวยการและนายแพทย์ธีรยุทธ์นิยมกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลานนา 3 ได้จัดพิธีสักการะบูชาศาลพระพรหมพระภูมิเจ้าที่ มีคณะผู้บริหารแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ร่วมสักการะเพื่อเสริมสิริมงคลค่ะ โรงพยาบาลลานนานั้นเริ่มเปิดดำเนินการครั้งแรก ในวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2519 ยาวนานมากเลยนะคะ ให้บริการทั้งผู้ป่วยนอกผู้ป่วยใน เป็นโรงพยาบาลรักษาโรคทั่วไปค่ะ ปัจจุบันขยายเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่มีศักยภาพสูงมากค่ะ มีแพทย์ผู้ชำนาญการไว้คอยบริการผู้ป่วยครบทุกสาขาเลย และล่าสุดได้เปิดดำเนินการโรงพยาบาลลานนา 3 เพื่อรองรับผู้ป่วยสิทธิประกันสังคม ซึ่งณขณะนี้ค่ะขยายจำนวนเพิ่มขึ้นมากกว่า 200,000 คนแล้วค่ะ
และนอกจากนี้นะครับยังได้เปิดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตลานนารวมใจบริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์บริเวณหน้าแผนกฉุกเฉินชั้น 1 โรงพยาบาลลานนา 3 ในปีนี้ครับมีผู้มาร่วมบริจาคโลหิตจำนวน 191 คน รวม 159 ยูนิต ผู้บริจาคอวัยวะ 64 คน และผู้บริจาคดวงตา 63 คน เพื่อใช้ในกิจกรรมของทางโรงพยาบาลและภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 10 จังหวัดเชียงใหม่ต่อไปครับ
ถือเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะคะ ในเรื่องของการบริจาคโลหิต เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคลังเลือดของเราเนี่ยค่อนข้างเหลือน้อยแล้ว
ครับ